สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่ Game FIFA Online3 อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาตีบวกสเตอร์ลิงนะครับสเตอร์ลิง119 ล้านบวก7นะครับผม โอ้โห ก็ อยู่ร้านเน็ตนะครับ เสียงอาจจะดังหน่อย กด subscribe นะครับผมอย่าลืมนะ กด subscribe กดและกดแชร์ กดไลค์นะครับผม มีอะไรคอมเมนต์ได้นะครับ โอเคปะ ชนกัน7ทีครับ1ครับ2ครับ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น3ครับ4ครับ โอ้โห5ครับ
ทำไมจะแต่น้อยกว่าบวก5ครับ
6ครับครั้งสุดท้าย เฮ้ย7ครับ ไปแล้วสเตอร์ลิงบวก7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 ป๊าก
กูคือจะได้บวก6เว้ย
เอาบวก5คืน ขอบวก5ขอบวก 5 บวก5หน่อยขอบวก5ขอบวก5คืน
ได้บวก 1
บวก5เฮ้ยบวก5บวก5บวก5เฮ้ยเฮ้ยบวก5บวก5เฮ้ยบวก6มาบวก6โอ้โหได้บวก5คืนโอ้โห โอ้ยโอเคนะครับผมก็ กด Subscribe กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย